คิดอันนาอันดา
นี่นะคะ อันนาจะปล่อยว่าวให้อันดานะคะ นี่ อุ้ยขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ ว่าวอันดาขึ้นแล้วนะคะ อันดาว่าวขึ้นแล้วลูก อันดาแข่งกับป๊าป๊านะคะนี่ เด็กๆวันนี้มาทำอะไรกันคะ เอาว่าวมาเล่นอีกแล้วเหรอคะ รอบนี้แก้ตัวใช่ไหมคะ รอบที่แล้วขึ้นไหมอันดานะ รอบที่แล้วไม่ขึ้นนะคะ รอบนี้เด็กๆก็เลยจะมาหาที่โล่งๆเล่นว่าวกันนะคะ
ปล่อยว่าวก่อน เดี๋ยวเต้นให้ดู
อ๋อวันนี้อันดานาโมเดลเต้นโชว์ด้วยนะคะทุกคนอะ
เพลงประวัติ
เพลงประวัติเพลงอะไรอะคะ
เดี๋ยวเต้นให้ดูประวัติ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 
อ่ะ
ประวัติ ประวัติประวัติประวัติ เล่นว่าวกันเถอะ
อ่าวันนี้เด็กๆจะมาเล่นว่าวให้ดูนะคะ ทุกคน
แก้ตัวใหม่
ว่าวสายลุงใช่ไหมคะนี่ เดี๋ยวมีอะไร ลงได้ไหมคะเด็กๆลงไม่ได้นะ
เดี๋ยวอาณาลงกับ มาสไลเดอร์กันเถอะ
ลงได้ไหมคะเด็กๆลงได้ไหมอ่านาลงแล้วค่ะ โมเดลลงไม่ได้นะคะ แล้วอีคิวจะลงได้ไหมคะเนี่ย อีคิวลงได้ไหมครับ ได้อีคิวลงได้นะคะทุกคน
ตรงนี้มีลมเยอะน่าจะขึ้น
ตรงนี้มีลมเยอะใช่ไหม
ใครก็ได้ช่วยปล่อยว่าวหน่อยอานาเอง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอานาปล่อยให้นะคะ
อานาปล่อยเอง อานาอานาปล่อย ปล่อยได้
นี่นะคะ ตรงนี้เป็นที่พื้นที่โล่งนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ อันดาไปแล้วค่ะ ทุกคน ขึ้นแล้วอันดาขึ้นแล้วค่ะ แล้วค่ะ นี่นะคะ อันดาจะปล่อยว่าวให้อันดานะคะ นี่ อุ้ยขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ ว่าวอันดาขึ้นแล้วนะคะ อันดาว่าวขึ้นแล้วลูก อันดาแข่งกับป๊าป๊านะคะนี่ ของอันดาร่วงแล้วนะคะนี่ ของป๊าป๊ายังไม่ร่วงนะคะ ทุกคน อุ้ยของป๊าป๊าขึ้นสูงแล้วทุกคน นี่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าป๊าป๊าจะปล่อยว่าวขึ้นสูงได้แค่ไหนเด็กๆดูดูของป๊าป๊าดูสูงแล้วลูก นี่นะคะ ต่อไปเป็นโมเดลนะคะ นี่อันนาจะเป็นคนปล่อยให้นะคะ โมเดลอย่าเพิ่งวิ่งอย่าโมเดลอย่าเพิ่งวิ่ง เดี๋ยวนะคะอ่ะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามอ่ะอันนาปล่อย โมเดลวิ่ง อุ้ยโมเดลขึ้นแล้ว ทุกคน โมเดลวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ โมเดลวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้นะคะตอนนี้ ล่วงไปแล้วนะคะโมเดล อันนารอปล่อยนะคะอันนาอันนาวิ่งไหวไหมคะลูก อันนาไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูก
ตกน้ำ
โมเดลโมเดลใหม่ไหมคะ โมเดลใหม่นะคะอ่ะ นะคะ อ่ะโมเดลเตรียมตัวนะ อ่ะโมเดล อ่ะโมเดลหนึ่ง สองสามเริ่มเลยค่ะโมเดลไปวิ่งเจ๊ปล่อย อุ้ยโมเดลขึ้นแล้วโมเดล
Oh no!
ไม่ขึ้นนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นอันดานะคะ ป๊าป๊าจะเป็นคนปล่อยให้นะคะทุกคน นี่นะคะมาเอาใจช่วยนะคะ ตอนนี้สายว่าวพันตัวป๊าป๊ารอบตัวแล้วนะคะทุกคน อันดา อันดาอันดาลากว่าวแล้วลูก
Oh no!
อันดาไปแล้วนะคะนี่ ของอันดาขึ้นแล้วนะคะทุกคนนี่ แต่เด็กๆหยุดวิ่งไม่ได้นะคะ อันดาหยุดวิ่งไม่ได้นะคะทุกคน อันดาเหนื่อยไหมลูก เหนื่อย เก็บว่าวก่อนเก็บว่าวก่อนค่ะเดี๋ยวว่าวพันกันนะคะเด็กๆ
ป้าป้า
ทุกคนนี่นะคะป๊าป๊าจะปล่อยว่าวให้อันดานาพร้อมกันนะคะเดี๋ยวมาดูว่าว่าวของอันดานาใครจะขึ้นก่อนกันนะคะ เอานะคะสามสองหนึ่งไปค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ของอันดาขึ้นแล้วทุกคนพันกันแล้วนะคะของ เรียบร้อยค่ะดาดาพันกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ นะคะอ่ะสามสองหนึ่งไปค่ะ อันดาไปแล้วค่ะทุกคนนี่ อันดาขึ้นไหมคะขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นทุกคน ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะคะทุกคน อีคิวมาช่วยเก็บว่าวนะคะ เด็กเก็บว่าวของเรานะคะจ้างมาพิเศษค่ะนี่ เอาใหม่นะคะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะดาไปแล้วค่ะ ไม่รอดค่ะ อ่ะต่อไปตาอนานะคะ สามสองหนึ่งไปค่ะ ไปนะไม่รอดเหมือนกันนะคะทุกคน อีคิวรอดไหมครับ ไม่รอดนะครับนี่ นะคะ ว่าวดินนะคะที่เด็กๆเล่นอยู่นะคะ นะคะอันดาเริ่มใหม่นะคะทุกคนนี่ขึ้นแล้วอันดา ร่วงไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นอันนาจะลองทำนะคะ อีกรอบนึงค่ะทุกคน เอาใจช่วยค่ะ ไม่รอดนะคะทุกคน นี่นะคะระหว่างคนอื่นเล่นว่าวนะคะอีคิวก็เก็บดอกไม้ของเจ้มาละเลงนะคะนี่ อีคิวนี่ดอกอะไรครับ
กระบะ
ดอกชบาเหรอคะสวยไหมครับ สวย อีคิวเหนื่อยไหมครับ เหนื่อย บ้างคะเด็กๆวันนี้เล่นว่าวสำเร็จไหมคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะวันอื่นมาเล่นใหม่เนาะเสียใจไหม
ไม่
ไม่ อานาเสียใจไหมคะ เสียใจใช่ไหมคะไม่เป็นไรเนาะแค่ว่าวไม่ขึ้นเองเนาะ ไว้เราเล่นอย่างอื่นกันนะคะโอเคไหม โอเคไหมคะลูกโอเคค่ะไปเราก็ไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าไป นะคะ ลานแอโรบิกนะคะ นี่นะคะหลังจากเด็กๆเล่นว่าวไม่สำเร็จนะคะ มาเต้นแอโรบิกต่อนะคะนี่ นี่นะคะเด็กๆมาออกกำลังค่ะ เต้นแอโรบิกนะคะนี่ อาจารย์นะท่าเหมือนเขาไหมคะลูก นี่นะดู อี คิว นะคะนี่
โอเค
อี คิว มาสุดนะคะนี่ท่าท่าเป๊ะด้วยนะคะ อีคิว
เป็นไงลูก โอเคครับไงเป็นไงลูกโอ้อายสาวอายสาว อีคิว อีคิวอีคิวเต้นโชว์เจ้แล้วลูกเดี๋ยวคิว เดี๋ยว
นี่อันนาสิคะเป๊ะมากนี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย